สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mazda Tribute ทะเบียนขอไข่ขอไข่แปดหกเจ็ดหกเชียงรายนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองห้าสี่เก้า หรือปี สองพันหก นะครับ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว สี่ สูบเครื่อง สองจุดสาม นะครับ จะหายากกว่าตัว วี หก นิดนึงนะครับ ความจุ สองจุดสาม ก็ใช้งานได้ดีแล้วครับ คันนี้ขับเคลื่อน สี่ ล้อได้ปกตินะครับ เกียร์เป็นออโต้ ขับ สี่ ใช้งานได้นะครับ เอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดต่อนะครับ ภาษียาวถึงมีนา หกแปด เลยนะครับ ตัวถังสีเดิมทั้งคันนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ โดยรวมยังดีอยู่นะครับ รถถือว่าสวยเลยครับ ชมดูภายในกันนะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมนะครับ กระจกไฟฟ้าหลังคาซันรูฟเปิดปิดได้ปกตินะครับ ภายในยังสภาพดีอยู่นะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องเดิมๆยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ก่อนขายทำความสะอาดให้นะครับ เครื่องยนต์เดิม สองจุดสาม เดินเรียบมากครับ คันนี้ขับทางไกลมาจากเชียงรายเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรถน้ำท่วมนะครับ มาก่อนตั้งแต่น้ำยังไม่ท่วมครับ ซันรูฟครับ เปิดได้ปกตินะครับ สามารถกระดกด้านหลังขึ้นได้แบบนี้ด้วยนะครับ เกียร์เป็นออโต้เกียร์คอนะครับ รอบเดินนิ่งๆไม่ถึง หนึ่งพัน รอบนะครับ ความร้อนปกติ เครื่องเสียงฟังได้นะครับ ฟังได้ทั้งเทปและซีดีนะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ เกียร์คอออโต้เล่นง่ายครับ ขับสี่ทำงานได้นะครับ รถทำความเร็วได้ปกตินะครับ เกียร์เปลี่ยนครบนะครับ รถวิ่งได้นิ่มได้ smooth ดีนะครับ ฟังเทปได้ฟังซีดีได้นะครับ เข็มต่างๆตัวนี้ขึ้นครบนะครับ ไฟแดงที่เห็นคือผมยังไม่ได้คาด belt นะครับ ขออภัยด้วย ขับรถเก่าจนเคยชินนะครับ ลืมคาด belt ขออภัยด้วยนะครับเรื่องนี้ ช่วงล่างใช้ได้เบรกใช้ได้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ ฉีดน้ำฝนก็ได้นะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับสำหรับรถยนต์ Mazda Tribute ปี สองพันหก คันนี้ ได้รถรูปทรงเดียวกับ ซี อาร์ วี คันข้างหน้าเลยครับ แต่ราคาถูกกว่า ซี อาร์ วี หลายเท่าตัวนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย คันข้างหน้าไม่ใช่ ซี อาร์ วี ครับ ขอโทษด้วย คันข้างหน้าเป็น Fortuner ครับ ด้วยความที่เราไม่ค่อยได้สันทัดรถใหม่เท่าไหร่นะครับ พูดผิดเลยครับ ขอโทษด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบังฟาทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ